อืม
ลาบเนื้อด้วยครับ
เอาคนบาด
โอนบาท
แหมเลือดหน่อยเลยวะ
แม่นอยู่เหลือมันหน่อย
อืม เอาใส่ดีนำนะ
ใส่ดีด้วยครับ
เอาพอ
แซ่บบาด สุดคำใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเด้อ
เค็มบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่าสวัสดีครับ ทิดมาพอกันกับที่อีสานบ้านหนองครกคือเก่าครับพี่น้องมาพี่น้อง เมื่อกี้มื้อนี้มากินก้อยเนื้อนำกัน ก้อยเนื้อขมๆพี่น้อง มามา นี่ละก้อยเนื้อ กินกับเพื่อน อันข้างบ้านเฮาพี่น้องอยู่ประเทศลาว
เพื่อน เพื่อน ประเทศลาวด้วยครับ
มาพี่น้องนี่ เบิ่งนะผมซีมันก่อน อืมชอบ อืม ผักก็มีหยังหลาย มี หยังก็
ผักกระเดาผักกระเดา
ผักกระเดา โอ้มันเริ่มหลายเปียกคนน่ะ น้องบอกกับพี่พี่ตึก นี่ เอฟ ซี ขาหักกินมากินบ่ได้
แซ่บ
มา
แซ่บอยู่ มา
กระเทียม มีใบหัวเสียพร้อมอืม พี่เป็นมาเจ้า อืม รู้สึกว่าของเขามันคือบัง ง่ายมอง คำใหญ่เลยพี่น้อง
คำใหญ่ๆเลยครับ
อืม โอ้ผักหลายแห้งเลย
เออ ลักไปโลด
ผักหลายครับพี่น้องมือ ไปหัวเสือหอมพี่น้อง
ก้อยเนื้อ คำใหญ่
ลงถึงสูงใช่
ๆเนื้อเขาบ่เห็นอ่ะ
เขาดีเห็นบ่ อืม สดพร้อมพี่น้อง สดน้ำเลย ใส่พริกพร้อม เอาผักสะเดา ผักสะเดาของผมพี่น้อง
ผักกระเดาขมๆครับ
ก้อยกับผมไม่แล้ว ว่ามันแซ่บมันบ่ล่ะ
โอ้แซ่บเลย
เสียบเพื่อนบ้านปรุงพี่น้องเลยแซ่บ
แซ่บประเทศลาว
นี่คุยข้ามเมียเหรอพี่น้อง บ่ต้องยันเบิด นี่ อ๋อ แซ่บหลายถั่วแจ๊กอีก
อืม
ฝั่งมาละ
อืมแซ่บวะ แซ่บแซ่บ
เรียกมาพริก อืมพริกพี่น้องเต็มถาดอยู่ เสียงอาจจะเปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อสงกรานต์ไข้หวัดแต่ในวงของเข้าใจง่วงคือกันอืมโอ้แซ่บพี่น้องมือแซ่บอืมอืมคุยพี่น้องคุยคำยังไงเต็มปากอันเนี้ย
เต็มปากอายะ
<laughs> อืมอืมโอ้เผ็ดลูกโดดไปพี่น้องไงอ่าอืม
มีไผนึกอยู่เนี่ย เป็นหมอนอยู่อ่ะ
ยายหมอนอยู่สาวน้อยก็อยู่เมียแต่ก็อยู่ซ้ำนี่ละลุง
ว้าโอ้เขาหอนๆพี่น้องเอ้ยเขาคนนี้ครับโอ้ยฮอตโอ้ยเขาฮอตพี่น้อง
แซ่บหลาย คำใหญ่ๆเลยแซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้เจริญอาหารมาเนี่ย <coughs> กระเทียมน้องอืม โอ้
ทำไง
พี่น้ำตาแตกน้ำตาแตกพี่น้อง <coughs> แซ่บหลาย อืม กินของเดี๋ยวแซ่บของเราพี่น้อง
อืมแซ่บ
โอ้ยมื้อนี้ก็แซ่บอยู่พี่น้อง ก้อยเนื้อขมๆลาบเนื้อขมๆพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเผ็ดแฮง ก่อนอื่นถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์ให้หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ